สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็มาบอกวิธีการลดความดันโลหิตสูงด้วยผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถทำเองได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ วิธีลดความดันโลหิตสูงด้วยผ้าขนหนู ผู้สูงอายุก็สามารถทำเองได้ง่ายมากค่ะ ใช้ผ้าขนหนูขนาดพอดีมือนะคะ1ผืนม้วนให้ได้ขนาดจนกำมือแล้วก็นิ้วไม่ติดกันกำผ้าขนหนูม้วนด้วยมือข้างเดียวนะคะอย่างเต็มแรงจำทางข้างซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยๆผ่อนแรงจนให้เหลือประมาณ 30% นะคะ หรือประมาณ1ใน3ของแรงบีบเต็มแรงนะคะ ให้บีบไว้2นาทีค่ะพัก1นาทีนะคะ ทำซ้ำข้อ 2 3 อีก1ครั้งค่ะ ทำซ้ำแบบเดียวกับข้างต้นโดยเปลี่ยนมาใช้มืออีกข้างโดยทำ2ครั้งเช่นกันนะคะ บริหารกำมือดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะคะ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เช่นวันจันทร์พุธศุกร์เป็นต้นนะคะ บริหารกำมือดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ วันเว้นวันก็ได้ค่ะ จะสามารถช่วยลดความดันโลหิตสูง ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ถ้าบริหารนี้นะคะ แนะนำสำหรับผู้ที่มีความดันสูงไม่เกิน 180 110 นะคะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ โดยไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าเกินกว่านี้แนะนำให้ฝึกกับแพทย์นะคะ จะได้ทันเวลาแล้วก็ถูกวิธีค่ะ หลังจากที่ดูวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันจะมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็เกิดว่าคุณรู้ว่า รู้สึกว่าสุขภาพไม่เคยแข็งแรงก็รีบไปหาหมอเลยนะคะ เพื่อจะได้รักษาทันนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ค่ะ ใครกดติดตามขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ